สามปีแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน เราต้องกลับไปพร้อมกันครับ เพื่อรวมพลังของความเป็น เอ ซี พวกเราฐานะรุ่น เก้าสิบแปด เราบอกพวกเราต้องเตรียมพร้อมแล้ว เพราะมันเป็นงานของรุ่น มันเป็นความภูมิใจและเป็นศักดิ์ศรี ในการที่จัดงานนี้ขึ้นมา แว็บแรกวันมอบหมายเรามองโอ้โหมันเป็นงานใหญ่เนาะส่วนใหญ่คนที่มาโดยเฉลี่ยประมาณพันกว่าคนขึ้นไป ผมคิดอันดับแรกเลยคือต้องหาเพื่อนๆร่วมรุ่นที่มาช่วยในการจัดงานอันดับแรกเลย ในการจัดงานงานหนึ่งเนี่ยมันต้องมีธีมของงานถูกไหมครับ เราก็มาใช้ความคิดเขาเรียก brainstorming เราเลือกคำเยอะมาก เรามาจบที่ เอ ซี Brotherhood สายใยพี่น้องแดนขาว นอกจากนั้นเรามีสโลแกนระลึกวันวาน สานต่อปัจจุบัน แบ่งปันอนาคต ชวนพี่ๆน้องๆกลับมาที่โรงเรียนครับมาอะไร ระลึกความหลังตอนที่อยู่โรงเรียน สานต่อปัจจุบันก็มีการเชิดชูเกียรติพี่ๆน้องๆที่สร้างคุณประโยชน์กับประเทศชาติกับสังคม ในนามของโรงเรียนอัสสัมชัญด้วย อันที่สามแบ่งปันอนาคต เรากำลังแบ่งปันเมล็ดพันธุ์นี้ให้กับน้องๆได้เห็น แล้วเรากำลังสานให้เขาเนี่ยกลับไปสานต่อสิ่งที่เราทำไว้ในอนาคต เราต้องมีอะไร ต้องมี organizer ก็ต้องโทรเลย ผมต้องติดต่อเลย คุณพิชัย คุณชูพงษ์นักออกแบบมืออาชีพ เราต้องการคนที่ออกแบบทุกปีจะมีเสื้อ มีหมวก มีผ้าพันคอ มีผ้าเชียร์ ผมคิดถึงเพื่อนคนนี้เลยคือคุณทาราเจ้าของ Grand Sport เขาอยู่ในอาชีพนี้โดยตรงอยู่แล้ว ท่านที่สี่จะต้องมีการแสดง มีพิธีการ เวที แสง สี เสียง ผมหาคนนี้คือคุณหนุ่มสหพล เขาเป็นคนจัดงานระดับจังหวัดระดับประเทศ ท่านที่ห้า คนที่ทำเกี่ยวกับของหรือ display ต่างๆ คนนี้ครับคุณสุบรรณ เราห้าคนมาถกกันในครั้งแรกว่า คอนเซปต์งานคืออะไร การวางแผนจัดงานคืออะไร ผมในฐานะประธานจริง แต่ผมต้องมอบหมายแต่ละคนให้ไปทำงาน เราเจอกันจริงๆ เจอกันสองปีแล้วในการประชุมก่อนล่วงหน้าแล้วนะ
เป็นสิ่งที่เราน่ายินดีนะ ตัวเราที่ได้อยู่ในรุ่นนี้ น่าจะมีส่วนร่วม เราได้คอนเซปต์ เอ ซี Brotherhood มาผ้าเชียร์เนี้ยคือคุณชูพงศ์ก็เป็นคนออกแบบเฮ้ยอีกด้านหนึ่งเราควรจะเลือกอะไรดี นอกจากคำว่าอัสสัมชัญ College เฮ้ยมันควรจะเป็นคำพูดอะไรที่ตรึงใจแล้วก็มีความแตกต่าง ผมเองก็เลยนำเสนอในคณะกรรมการว่าเฮ้ยเราควรจะใช้คำนี้ อัสสัมชัญนิรันดร
อะไรล่ะที่ผมจะสามารถสื่อหรืออธิบายกับทุกคนได้ว่าความเป็นอัสสัมชัญที่เรามีอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีความหมายทำยังไงให้งานคืนสู่เหย้างาน Homecoming ของอัสสัมชัญปีนี้มันพาทุกคนกลับไปถึงความรู้สึกตรงนั้น ภูมิใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความรู้สึกมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราเอง อันนี้คือโจทย์หลักเลยที่ทำให้ผมคิดว่า Brotherhood เนี่ยน่าจะเป็น keyword ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ได้มาเจอกัน ได้มาทำความรู้จักกัน ได้มา connect กัน แล้วก็เก็บภาพประทับใจร่วมกัน เป็นการสร้างสปิริตกีฬาร่วมกัน อย่างอัฒจันทร์นะครับ เราก็อยากว่าให้ทุกคนมาแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเลยเป็นรุ่นๆไปเลยนะครับ เราก็อยากให้มันมีความเป็นแดงขาวที่อยู่ในทุกๆมุมหรือ scene ของโรงเรียนนะครับ ภาพประทับใจมันจะเกิดขึ้นจากหลายๆมุม
ก็ไม่ง่ายนะครับที่เราไปโรงเรียนส่วนใหญ่ ผมว่าเราไปโรงเรียนตอนกลางวัน ทีนี้ถ้า mindset เราเนี่ยจะต้องจัดงานคืนเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องดูเนี่ยเราก็มองเฮ้ยเราจะย้อมยังไง เพื่อให้มันแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าไปดูในเรื่องของการทำ lighting ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราก็มาดูเรื่องไฮไลท์ฮะหลักๆที่ผมมองเนี่ยตัวตึกฟอร์ฮีแลตัวรูปปั้นคุณพ่อเอง แล้วก็ตึกกอลัมเบ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือโบสถ์อัสสัมชัญก็พยายามจะทำ lighting นะฮะย้อมไปที่โบสถ์เพื่อให้เกิดความประทับใจเข้ามาปุ๊บมันดูเอ้ยโรงเรียนเราเจริญเว้ยมันสวยนะโบสถ์ที่เราเคยมีชื่อเสียงเป็นร้อยปีเนี่ยกลับมาปรากฏและอยู่ใน mindset ของเราได้ตลอดเวลาฮะเรื่องเสียงนี่ก็สำคัญครับ ก็จะพยายามทำให้เสียงเนี่ยกระจายและได้ยินโดยทั่ว ปีนี้เราวางเวทีไว้ที่ตึกฟอร์ฮิแลนะฮะเราเดินเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีลงทะเบียนตั้งแต่ด้านหน้า มีกิจกรรมหลายอย่างที่เราจะต้องตกแต่งตามคอนเซปต์ Brotherhood เพื่อให้พี่น้องมาเจอกัน
เอ ซี Homecoming Day งานคืนสู่เหย้าของเราเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยเพื่อให้รุ่นต่างๆกลับมาคืนสู่บ้าน แล้วก็ได้พบปะได้พูดคุยกัน นอกจากการประกาศสำนึกดีเด่นแล้วเนี่ยเราคิดถึงศิษย์ปัจจุบัน เราคิดถึงโรงเรียนเราในปัจจุบันว่าควรจะเชิญพี่ๆอัสสัมชนิกเนี่ยมามอบเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จไปแตะที่จิตวิญญาณ ไปแตะที่ความเป็นอัสสัมชัญ
โรงเรียนอัสสัมชัญของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่หล่อหลอมนะฮะแล้วสร้างให้คนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรุ่น เก้าสิบแปด ของเราเนี่ยมีความตั้งใจสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานจัดงานเองพี่ดำเนี่ยคิดในทุกมิติการมาเจอกัน มีเรื่องของดนตรีนะฮะมีเรื่องของไฟ sound เรื่องของเสียงหัวเราะ ปีนี้เราเน้นไปถึงเรื่อง detail เน้นแม้กระทั่งอาหารมากไปกว่านั้นฮะมีการทำทั้งผ้าพันคอมีทั้ง accessory เราคิดแบบละเอียด คิดแบบมีคอนเซปต์คิดแบบมี detail เราจะมีอะไรมาเพื่อเซิร์ฟกลุ่มที่มาประจำกับกลุ่มที่ไม่เคยมา หรือมานานแล้วจะต้องสร้างความประทับใจให้กลับมาเพื่อรุ่น เก้าสิบเก้า หรือรุ่น หนึ่งร้อย ที่มาต่อรุ่นเราเนี่ยจะได้ทำงานง่ายขึ้นครับ
ผมอยากเจอพี่น้องอัสสัมชัญในงานให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อที่ผมออกแบบหรือทำเนี่ยผมคิดว่ามันจำเป็นต้องพูดตรงนี้ให้ชัดเจนทำ visual ทำดีไซน์ให้มันดูน่าสนใจเป็นอะไรที่เชิญชวนสร้างสปิริตผ้าพันคอเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นแค่ผ้าเชียร์ธรรมดา แต่เอาจริงอ่ะเมื่อมันถูกใช้แล้วก็เผยแพร่ออกไปเนี่ยปรากฏว่าผมพบว่าอ้าวพี่กบก็เป็นอัสสัม น้องแพนที่ออฟฟิศก็เป็นอัสสัมเพื่อนๆผมที่กินข้าวกันอยู่ทุกวันนี้อ้าวทุกคนอัสสัมหมดเลยนะครับผมก็คิดว่าอยากให้ความรู้สึกเชื่อมกันเป็นพี่น้องอัสสัมชัญเนี่ยมันเกิดในคืนนั้นเหมือนกัน ผมคาดหวังว่าในช่วงหนึ่งของงานเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยครับได้มีโอกาสมา ร้องเพลงสดุดีอัสสัมชัญด้วยกัน ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณลูกเนี่ยมอบความหมายของเพลงนี้ให้กับศิษย์ปัจจุบัน
พวกเราไม่ได้เจอกันมาหลายปีแล้ว ต้องมองว่า สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นโอกาสอันดี อยากให้ถือโอกาสนี้กลับมา มารื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆ มาคุยกัน มาส่งต่อความเป็น เอ ซี Brotherhood กันให้กับศิษย์ปัจจุบัน จุดนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ที่เราเชื่อว่าจะสร้างให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีสายสัมพันธ์กันระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ย ได้ดีขึ้นต่อไปครับ
สามปีแล้วเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน สามปีเราไม่ได้เข้าไปกราบครูที่เคยสอนสั่ง ฉะนั้นเราต้องกลับไปพร้อมกันครับ เพื่อรวมพลังของความเป็น เอ ซี มั่นใจเลยครับ เรามีประสบการณ์ เราพยายามทำสิ่งที่เป็นความภูมิใจ เป็นหน้าที่ของรุ่นนะครับ ในการที่สานต่อสิ่งดีๆ งานที่คุณเห็นครั้งนี้ผมเชื่อมันจะมีความแตกต่าง แบ่งปันอนาคตให้กับน้องๆ ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพี่ๆในวันนี้ครับ